ดีครับ เลิกงานแล้วขอรับ นี่ผมจะพาไปทัวร์ ร้านบางกระส่อนะครับที่กระทืบน้องโกอาสามนะครับ ที่เรื่องว่าไป ไปนั่นไปกระทืบน้องเขาอะ หาว่าน้องเขาเสียงดัง เดี๋ยวผมพาไปดูว่าแถวนั้นมันสถานบันเทิงมันเสียงดังแค่ไหน โกโก้โก้ อะไรจอดแบบนี้ตายดิ เรื่องดราม่าเยอะเหลือเกินนะครับช่วงนี้บิ๊กไบค์ เดี๋ยวผมพาไปวนรอบนึงนะ ไม่ได้ขับรถนานมันเสียเหลือเกิน บาย ท้องฟ้ามันครึ้มป่ะนี่ มันตูดจะเปิดตลอดเลยงามตูดกู ใส่สแล็กแล้วแม่งดึงไปหมดเลยมันไม่ใช่สแล็กผ้ายืดอ่ะ โอ้โหก้าวกว่าจะก้าวกว่าจะอะไรตาย นี่ก็ตาย ขับรถเล่นนะเข้าใจคำว่ารถเล่นปะวนขับเรื่อยๆ ก็แต่ตรงวัดมันครึมๆนะ ท้องฟ้ามันครึม ไปครับ เราจะพาไปร้านบางกระส่อนะฮะ แต่เรื่องเรื่องไอ้ตีกันเนี่ยผมว่า มันมัน มันก็เกินไปจริงๆถามว่ามัน น้องโก้มันไปลั่นแถวนั้นมันยกล้อทุกวันมันก็ถามว่าสมควรไหมมันก็ไม่สมควรอ่ะ บางทีคนมันหมั่นไส้อ่ะใช่ปะ เยอะนะพวกหมั่นไส้อ่ะ บอกเลย เราบางทีก็คงทนไม่ไหวอ่ะแต่ที่มันไม่ควรคือไม่ควรไปดักกระทืบไปขนาดนั้นนะ เด็กมันอยู่คนเดียวไปกักตัวเด็กคนเดียว ตัวเองมากี่คนแปดคน ผมถามหน่อยถ้ามันอยู่คนเดียวอ่ะ มันจะเอาอย่างนี้ไหม ลงมาฟาดป่ะ ไอ้ กลุ่มบิ๊กไบค์ที่เขาไปกันแบบกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยสองร้อยสามร้อยคันทำไมไม่ไปนั่นวะ ไม่เห็นจะไปอะไร ทำแบบนี้กับเขาเลย เห็นสักแต่ว่าจะมีแต่น้ำลายพวกนี้น้ำลายพิมพ์ด่าไปวันๆด่าไปวันๆลงไปโซเชียลหน่อยก็ด่าด่า ไม่เห็นจะไปถึงเจอเวลาจริงๆไม่เห็นจะกล้าไปทำอะไรเขาเลย ขับเรื่อยๆ ขับกินลมชมวิวไปเรื่อย ก็ฝากสำหรับใครที่กำลังจะออกรถนะ ออกมาแล้วสนองความ ต้องการตัวเองแล้ว ถ้าจะสนองด้วยการยกล้อตามชุมชนอย่างเงี้ย ไม่ต้องก็ได้ ผมไม่ได้ลดส่วนหรือห้ามอะไรนะแต่ถ้ายกล้อยกได้นะ แต่ยกเส้นแบบไม่มีชุมชนน่ะ เส้นสามสี่ห้าแบบถนนแบบเขต เขตนอกเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่มีสองข้างฝั่งมีแต่แบบแทบจะไม่มีบ้านคนเลย มีแต่ท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาอะไรอย่างเงี้ยเออยกเลยยาวๆยกได้ยาวๆ แถมทางตรงอย่างเดียวด้วยเลย ให้เติมน้ำมันเล่นๆ วันนี้วันอาทิตย์เงียบเหลือเกินคนไปไหนหมด เอ้ยเงียบเหลือเกินสนามนะ โล่งเลยขนาดนี้เนี่ย เราจะหมอบนะแต่น้ำมันไม่ได้เติม เราแหวงกระเป๋าคาดเอวตลอดเลยเวลาขับรถอะกลัวหลุดเคยครั้งหนึ่งหลุด หลุดพืด รถแม่งเหยียบไอโฟนผมเบี้ยวเลย ขอบมันหนาเบี้ยวเลย โอ้ ขับอยู่แค่นี้นะครับเก้าสิบ ร้อยร้อยสิบ กินลมชมวิว อยากไปรับบางกระส่อหรือยังล่ะ ป่ะ ไม่ ลมเลยนะลงมาไม่มีแบบรถรถอะไรให้เล่นด้วยเลย เซ็งว่ะ เซ็งจริงๆเฮ้ย เอาคนเดียวมันจะสนุกอะไรโอ้ยฝั่งตรงข้ามมีเสียงวู้ทำไมตอนมาไม่เจอวู้ว่างว่างวู้ฮะ หัวร้อนหัวร้อน บอกแล้วไงคันไม้คันมือกันไปเนี่ยเฮ้ย ขับคนเดียวบิดคนเดียวมันไม่มันหรอก ต้องแบบมีรถอะไรเงี้ยสองสามคันนะ อันนี้ก็ขับกินลมเล่นๆวันนี้ไม่มีใคร meeting กันหรอ แค่จังปกติเห็น เลิกผมออกเลิกงานมานี่แซกกันเส้นนี้โอ้โหแซกกันเป็นฝูงเลย แวดแวดแวด ทำไมวันนี้ไม่เห็นว่าสักคันเลย ฮะ เรื่อยเรื่อย เรื่อยจนเปื่อยนะกู เออ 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 โอ้โหฝั่งตรงข้าม เอ๊ะโหเสียงว้าว ทำไมไม่เจอวะ <laughs> ทำไมฉันถึงไม่เจอ เหงาโดดเดี่ยว ทิ้งหมดแล้ว อ้าวโด ไปขับรถเล่นเส้นนั่งหน้าก็ได้วะ เส้นนี้รถเยอะนะ ปะ อ๋อ ไปดีกว่า อะไรของกูเนี่ยมาช่วงนี้กูดีจังเลย ไม่ได้แตะรถนานหน้าฝน หน้าฝนน่ะคือไม่ได้แตะเลยนะสตาร์ทจอดสตาร์ทจอดสตาร์ทจอด ปล่อยก็หล่อเลยหล่อ ออกไปก็เงียบหงอยเก่าก่อยไปไหนหมดเลยเออแหละ รถกระเด้งอะไรขนาดนี้ เฮ้ยฝนจะตกนะ ร้อยยี่ครับรถกระบะข้างหน้าเหยียบประมาณร้อยยี่ เฮ้ยรถเยอะรถเยอะเยอะ รถเยอะแต่ไม่มีใครเล่นเออ โอ้ยอะไรบนพื้นมันเป็นความเป็นความ อ่ะกูขับเลนกลางนี่แหละ แนวรถทำความเร็วได้ต้องคอย ขับขวายาวหาว่านั่นเอง รถก็ไปเรื่อยๆมีช่องให้แซงก็แซงหัว ไม่ได้พูดพลาดเลย แซงไม่ได้ก็ชะลอแค่นั้นเองไม่ใจเยอะ แรงบิดมันแซงได้มันไม่ใช่รถเล็กที่มันบิดแล้วมันกว่าจะแซงรถขี้แตกขี้แตน เนี่ยดูดิเห็นปะ มันแซงบิดก็แซงแล้วเนี่ย เนี่ย เออเห็นปะ มันแซงปุ๊บมันวืดไปเลย เนี่ยเออ ไฟก็มืดซะเหลือเกิน ไฟคาวานะรถคาวานะไฟเดิมๆเนี่ยนะ แม่งไม่สว่างเลยหรือวะ ไฟไฮโดรเจนอะไรเนี่ย มันถ้าเป็นพวกสปอร์ตไฟมันติดข้างเดียวไง อีกข้างหนึ่งจะเป็นไฟแบบไฟตกขอทาง ไม่มีไฟสูงนะ <laughs> ไม่มีไฟสูงบอกเลย ถ้าเป็นพวก naked มันน่าจะมีไฟสูงแหละแต่ถ้าเป็นใกล้สิบแบบส่วนตัวที่ผมขับ ZX นะ มันไม่มีไฟสูงครับ โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับอิซูซุ โอ้โหไฟไฟฟอร์จูเนอร์มันโคตรสูงเลย ฟอร์จูเนอร์ตัวใหม่แม่งไฟแม่งหน้าอย่างกับ เปิดไฟต่ำนั่นแหละแต่แม่งโคตรสูงอ่ะหรือว่ารถแม่งสูงวะ แม่งก็เลยดูเหมือนไฟสูงเกี่ยววะ เจอเจอเจอ ดูดิไม่มีใครเลยอ่ะเงียบมาก หน่อยเหงา ปล่อยให้พี่เหงาเดียวดาย เสียงใครโทรมาปะวะ ไม่มีเสียงคนโทรมาแน่เลยกู ไปจะได้ไปดูร้านนั้นไหมเนี่ย ต้องไปเส้นไหนวะหนึ่งนึกกัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ๋อใช่ ปังปังโอเค มันเงียบเลยขนาดนี้ แต่ว่าคนมันไปทริปกัน